สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเซตกลองชุดของวงไหมไทยหัวใจศิลป์ครับ ไปดูกันเลย มาแล้วครับผมกับ กลองชุดนะครับวงไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ ซึ่งหลายๆ คนก็คงจะเคยเห็นนะครับ ตาม Facebook บ้างนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆ บ้างแล้วนะครับ ว่าวงนี้นะครับใช้กลองชุดยี่ห้ออะไรนะครับ ก็จะเป็น สยามซีรีส์นะครับ นี่แต่ชนิดไม้ผมไม่กล้าการันตีนะครับว่าเป็นไม้อะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบูบิงก้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครทราบก็ มาคอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เนี่ยในส่วนก็จะมีทอม8ทอม10ทอม12 floor tom 16นะครับ แล้วก็ bass drum นะครับ22ครับ สวยงามมากครับ ผมมีโอกาสได้ มารีวิวนะฮะกลองชุด ของวงไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางด้านคนตีบ้างนะครับ ผมว่า เขาใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูส่วนของฝั่งคนตีบ้างก็แล้วกันนะครับ ผมอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ไล่ไปอย่างแรกเลยก็จะเป็น Rhythm Box นะครับผม DR880 นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ DB90 นะครับของ Boss เหมือนกันนะครับ เป็นตัวเปิด metronome เนาะ ให้จังหวะนะครับ แล้วก็เป็น sub mix นะฮะ แล้วก็ เป็น ในส่วนของตัวกลองนี่หนังกลองนี่จะใช้ Evan G2 นะครับ ทุกใบเลย ส่วน snare นะครับ นี่พระเอกเลยฮะ snare NC นะครับ ขนาด 13 นะครับ 13 นิ้ว แต่ผมไม่ทราบขนาด ความลึกนะครับว่ามันเป็น 6.5 หรือ 7 นะฮะ เพราะรู้สึกว่า มันมีความหนา พอสมควรนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็น กระเดื่องนะครับ กระเดื่องและขา hi-hat จะเป็นฝั่งทาง DW ล้วนเลยนะครับ DW 9000 นะครับผม มาถึงฝั่ง hi-hat บ้างก็แล้วกันนะครับ hi-hat จะเป็น hi-hat Byzance นะครับ 14 นิ้ว Crash 16 นิ้ว Splash 8 นิ้ว Splash 10 นิ้วนะ Ride 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ Crash 18 นิ้ว China 18 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ก็ วันนี้มีโอกาสได้ เล่นเปิดให้พี่ไหมไทยนะครับ ผมที่ร้าน DNA Pub อุดรธานีนะครับผม วันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตของพี่ไหมไทยพอดีนะครับ ขออนุญาต พี่มือกลองของวงไหมไทยหัวใจศิลป์ด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายทำคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่ถูกต้องยังไงข้อมูลไม่ครบถ้วนยังไงขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ